แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot จิตที่ผูกพัน จิตดวงนั้นอาจจะเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นคนรักนะคะ มันมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกันอยู่ในเรื่องของความรู้สึกที่โหยหา ปรารถนา ความเจ็บปวด ความเสียดาย ความเสียใจในอดีต เสียงภายในใจยังคงก้องกังวานในเรื่องราวของกันและกันอยู่ และมันเป็นสิ่งที่สะท้อนกันและกันนะคะ เวลาที่คิดถึงหรือว่าการฝันถึงกันและกันยังคงเชื่อมโยงอยู่ภายในจิตวิญญาณ และเป็นการก่อร่างสร้างความมั่นคงของชีวิต การเรียนรู้ ไปพร้อมๆกัน การสนับสนุนกันและกัน ผ่านช่วงเวลาของมิติความฝัน หรือว่าพลังงานจิตจากภายในนะคะ จิตที่ผูกพันเนี่ยมันมีความลึกซึ้งกันในแง่มุมของ โทรจิตมิติฝัน ใครคนนั้นที่คุณฝันถึงนั่นแหละค่ะ คือคนที่ผูกพันในดวงจิตของคุณเอง